ผักบุ้งลงไปค่ะ ค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดเมนูเด็ดอย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ Papeega Channel ค่ะ วันนี้มีเมนูยอดฮิตจากร้านข้าวต้มโต้รุ่งมาฝากกันนะคะ เห็นแบบนี้แล้วค่ะ เป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ ปามีสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะ วิธีการผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ ให้อร่อยรสชาติกลมกล่อมนะคะ เราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ การผัดผักบุ้งไฟแดงให้อร่อยค่ะ ขึ้นอยู่กับการเด็ดผักบุ้งค่ะ เราจะใช้เฉพาะใบอ่อนๆนะคะ แล้วก็วันนี้มีวิธีการเด็ดมาฝากด้วยค่ะ ผักบุ้งหนึ่งต้นนะคะ ให้เด็ดสามทีเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเราจะได้ใบอ่อนๆของมันนะคะ หนึ่ง สอง สาม แต่บริเวณก้านนะคะ ปลายๆค่ะ เราไม่ใช้นะคะ มันจะแก่นะคะ เวลานำเอาไปผัดผักบุ้งแล้วเนี่ยมันไม่อร่อยนะคะ นี่ค่ะ ดูอีกรอบนะคะ เด็ดเพียงสามทีค่ะ แล้วเราก็เด็ดใบเขียวๆไว้ได้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเมื่อเราทำการเด็ดผักบุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไปล้างค่ะ ทิ้งให้สะเด็ดน้ำนะคะ และระหว่างที่เรารอผักบุ้งนะคะ สะเด็ดน้ำค่ะ และระหว่างที่เรารอผักบุ้งนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ เราก็มาเตรียมในส่วนของพริกกับกระเทียมค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงรสกันก่อนนะคะ ในส่วนผสมนะคะ ในเครื่องปรุงค่ะ ที่เราจะใช้วันนี้นะคะ จะมีพริกแดงจินดาค่ะ ให้ทำการปั่นหรือตำนะคะ ให้หยาบแบบนี้ค่ะ กระเทียมค่ะ วันนี้นะคะปลาผสมค่ะ กระเทียมไทยแล้วก็กระเทียมจีนค่ะ มะนาวหนึ่งซี่นะคะ มะนาวค่ะ จะช่วยให้ผัดผักบุ้งไฟแดงของเราค่ะ มีรสชาติที่กลมกล่อมขึ้นนะคะ ลองไปผัดสูตรนี้ดูค่ะ วิธีการปรุงรสของผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ นี่ค่ะ ให้ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทานหวานค่ะ ก็ใส่แค่ครึ่งช้อนโต๊ะก็พอค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็เพิ่มความกลมกล่อมให้กับเมนูผัดผักบุ้งไฟแดงของเรานะคะ ด้วยน้ำมะนาวค่ะ หนึ่งซีกพอนะคะ ปริมาณแล้วก็สัดส่วนที่เพื่อนๆเห็นค่ะ สามารถผัดได้หนึ่งจานนะคะ จากนั้นค่ะ ก็คนให้เครื่องปรุงรสของเรานะคะ มันเข้ากันค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราทำการปรุงรสชาติของเครื่องปรุงรสในผัดผักบุ้งไฟแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นำผักบุ้งค่ะ มาใส่จานไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกกับกระเทียมลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปผัดผักบุ้งไฟแดงกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนในการผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ ก็ให้นำกระทะค่ะ ขึ้นตั้งเตาได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ เปิดไฟแรงเลยนะคะ เมื่อกระทะค่ะ มีควันไฟออกมาแล้วค่ะ ก็ให้ใส่น้ำมันลงไปค่ะ จากนั้นค่ะ ก่อนผัดนะคะ ให้เติมน้ำลงไปสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วรอจนกว่าน้ำมันจะร้อนจัดนะคะ นี่ค่ะ เมื่อควันไฟออกมาแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักบุ้งลงไปค่ะลงไปค่ะ แล้วก็ผัดด้วยไฟแรงเลยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับผักผัดผักบุ้งค่ะ การผัดผักบุ้งนะคะ จะต้องใช้ไฟแรงเท่านั้นค่ะ เพื่อให้ผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ มีกลิ่นหอมของควันกระทะค่ะ จากนั้นค่ะก็ปิดแก๊สลงได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ น่าทานแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะได้ผัดผักบุ้งไฟแดงรสชาติจัดจ้านแบบนี้แล้วนะคะ ลองนำวิธีการผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ แบบนี้ค่ะ ไปผัดกันดูเลยค่ะ รับรองว่าจะถูกอกถูกใจคนทั้งบ้านแน่นอนค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบเมนูนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง papeega Channel ด้วยค่ะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ